น้องเท็ดดี้แบร์ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาปกป้องน้องกันนะครับด้วยเพจที่ได้รับมอบมาจากน้องชายนะครับดูมันปะมาให้นะฮะดู
ครูรถครับตุ๊กตาครู ตุ๊กตาครูอะ เอาไปยิงแล้วอ่ะ
เจ้าของมาแล้ว
เฮ้ย ไม่ให้เลย
แอนเนียนกิ๊บเลย
ใช้ป่ะ จะเอามาใส่เพจแล้วเนี่ย
ยิง
เอาแล้วแต่
ได้ไหมได้ไหม
ใช้ไปก่อน
ให้กูรันยิงแล้วกูรันยิงเข้าก็โอ้กูรันนะ
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
ไม่ได้หาง่ายได้ประเด็น
ของครูรถนะครับที่ไปเอาของครูรถมา
อันนี้ก็เป็นหมีที่กูชอบเป็นหมีตัวหนึ่งที่
แต่หมีเนยวันนี้ไม่รอดละ
เรื่องเรื่อง
วันนี้ไม่รอดละ
ไม่หาง่าย
โชว์โชว์
เนี่ยช่วยช่วยสิบเวนด้วย จะรอดไหมเนี่ยตัวนี้ เออ นี่ไงผู้ช่วยสิบเวนด้วย
วันนี้เราจะมายิงปืนอะไรครับครู
ยิงปืนฮาเฮ มาพิสูจน์เพจเกาะนะครับ ว่า ไม่ทะลุ ไปข้างหลัง ก็ไม่ทะลุถึงห้าไป
เป็นเพจที่มือสองนะครับจะเอามาปกป้องน้องเท็ดของครูรถนะครับ นะครับจากกระสุนปืน ไล่จากเอ่อลูกโม่ครูรันตอนนี้เป็นกระสุนอะไรครับตอนนี้
สามแปด
สามแปด
ลูกซ้อมนะหัวตัด
สามแปด นะครับ สามแปดลูกซ้อมหัวตัดนะครับสามนัดนะครับ แล้วก็มาที่ เอ่อบาเลต้านะครับของครูนิรันดร์นะครับ
ลูกซ้อมสามนัด
ลูกซ้อม นะครับ เอ็น อาร์ ซี ลูกซ้อม
ลูกจริง
ลูกจริงนะครับหัวทองเหลืองนะครับสองนัด
สองนัด
แล้วก็มีลูกซ้อมของ
สามนัด
อ่าสามนัดนะครับ
ลูกจริงสามแล้วก็หัวลูก
หัวลูกครับสามนัด
สาม
เราจะไล่จาก ลูกโม่ก่อนนะครับสามแปดก่อนแล้วก็ไล่มา
มาข้างหลังแนวเลยอย่าไปนะ
ยิงจบนะครับยิงจบสามนัดเรามาดูผลงานกันมานะครับหนึ่งนะครับตรงนี้ สองสามมาดูเพจ ไม่มีทะลุนะครับ ไม่มีทะลุเลย กระสุนซ้อมนะครับ ลูกหัวดำของ เอ็น อาร์ ซี นะครับ แนวยิง ยิงพร้อม แนวยิงเริ่มยิง
หมีรอดเออกูเริ่มหมีบอกกูรอดแล้ว
ไปดูผลงานครับ เรามาดูนะครับเข้าตรงไหนบ้าง
น่าจะทะลุ
เออมองไม่เห็นเหมือนกันขออนุญาตทอดเพจออกมาดูนะครับ เพจยังไม่ทะลุนะครับ
โอ้ไม่ทะลุว่ะ
ยังไม่ทะลุแล้วน้องเทสยังไม่โดนอะไรนะครับตอนนี้ นะครับยังไม่รู้เข้าตรงไหนบ้างเหมือนกัน อ๋อเข้าตรงนี้ด้วยนี่ เข้านี่เข้านี่ ครับ ไม่เข้าแล้วครับ ใส่กิ๊กใส่กิ๊ก น้องหมี จริงกระสุนจริงนะครับกระสุนจริงนะครับ ครับแล้วคุณรันโลดเลยครับ แนวยิงพร้อม
พร้อม
นะครับแนวยิงเริ่มยิง ขออนุญาตครับอ่ะแนวยิงหยุดยิงครับขออนุญาตซ่อมเป้านะครับ อ่านะครับ แนวยิงพร้อม
พร้อม
แนวยิง เริ่มยิง โอเคครับยิงจบครับไปดูผลงานครับ นัดสุดท้ายเหมือนจะตรงตรงตรงนี้เลยนะ แล้วมาดูว่าทะลุไหมนะครับ
ทะลุไหมครับ ทะลุไหมครับ
เพจยังอยู่ครับ ยังอยู่ เทปนี้ยังอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงไหนวะ หรือนี่อันนี้อันนี้ ต่อไปมาเป็นสกอร์เปียนนะครับลูกซ้อมกระสุน
ปืนเลยครับ
เอ็น อาร์ ซี หัวดำ สามนัดนะครับ อ่ายิงยิงพร้อม
พร้อม
แนวยิงเริ่มยิง ดูชัดเลย น้องไม่เป็นไรเลยครับนักเรียน ตอนนี้เพจเราไปแล้วครับ ยังไม่มีรอยเข้านะครับแต่ว่า ก็ยับอยู่นะครับตอนนี้มีแรงอัดเข้ามาบุบเยอะเลยครับ นะครับโดนไปเยอะครับ ไม่เป็นไรไปกันต่อ ไปสองนัดนะครับลูกจริงหัวทองเหลืองนะครับ รันพร้อมนะครับแนวยิงพร้อม
พร้อม
แนวยิงเริ่มยิง ไปดูครับไปชมผลงานนะครับ ลูกจริงนะครับนี่ครับตรงอยู่นี่เลย นะครับหัวยังอยู่นี่อยู่เลยนี่หัวลูกจริงนะครับ แล้วก็ ด้านหลังไม่ทะลุนะครับ หมีปลอดภัย เพจไม่ไหวแล้วครับ เพจไม่ไหวแล้วครับ รับเยอะเกิน ชุดสุดท้ายนะครับสามนัดนะครับ กระสุนหัวรูนะครับ แนวยิงพร้อม
อ๋อ
เริ่มยิง ไปดูกันไปดูกัน ตอนนี้ครับมีกระนี่กระสุนคาอยู่ตรงนี้หน่อยนึงนะครับก็ภาพ ยับ ยับ มาดูเพจ นะครับเพจไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ ปลดเพจเอ่อปลดหมีนะครับเอาไปดูกันตรงนู้นเลย นะครับ ดูนะครับ
ครับ
ดูนะครับ
ผ่าดูไหมผ่าดูไหม
เพจข้างหน้า ยับนะครับยับแต่ว่าเพจด้านหลัง ไม่ทะลุนะครับ เท็ดดี้ปลอดภัย
ปล่อยยังเหลือห้านะ
ได้ได้ครับครู
เตรียมตัวระวังเริ่มยิง
ยัง <laughs> มอบก่อนเลย
แมกกาซีนอยู่ไหนใส่ครบแล้วนะครบแล้วครูเดี๋ยวพัดกันยิงเลย
แต่ยิงแบบ
ไอพงไม่ใช่กูกดทีละสามนัดแล้วหายเลี่ยมเลยนะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ก็ double นะนักเรียน เดี๋ยวกูก็ยิงแม่นกูว่ายิง ขาด
แนวยิงพร้อม
ดูถ้า
แนวยิงเริ่มยิง
เข้าทุกดอก
มาดูที่คุณรันยิงนะครับ
เข้าทุกดอก
เข้าทุกเม็ดแต่ว่า นักเรียนพี่ไม่ทะลุนะครับ
เฮ้ย
แต่ว่าใส่ทั้งหมดเลยของใครเรียงคิวกันต่อคิวกันไว้ใส่ลูกเลย
โอ้ย โอ้ย ไม่มีพลาดเลยครู
เข้าหมดไหม
เขาหมดทุกลูกครับ
เบิร์ด
เขาหมดเขาหมดนะครับ ไม่ต้องดูแล้วเดี๋ยวดูตอนจบเลย เอา แนวยิงโหลด
ส่งตรงจากธรรมกา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สืบธรรมกา
เออ
ตบลงป่ะ
อ่า นัดเดียวนะนัดเดียวนะ แนวยิงพร้อม
เฮ้ย
แนวยิงเริ่มยิง
เก็บให้หน่อยได้ไหม วิ่งไปเก็บวิ่งไปเก็บให้หน่อย
แนวยิงพร้อม แนวยิงเริ่มยิง
หมดยัง
save
กระสุนไม่หมดอีกเหรอ
แนวยิงเริ่มยิง อุ้ยไอ้กาเข้าอ่ะ โดนเลย safe กันดีข้างหลังสุดปืนก็ safe กันดีถูก
เฮ้ยดูบ้านด้วยนะดูบ้านด้วยนะ
กด safe
กด safe
เออนั่นแหละ
เจ้านาย
พร้อม
พร้อมสุดหน้ากึ่งกลางวงกลมนะ
แล้วยิง เริ่มยิง
นั่งแท่นนั่งแท่นกั้นหายใจ safe
เริ่มยิง
ไม่ไหนข้างพี่อะ ไม่เห็นปืนเลยอะ
หลุด
ลดลด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร น่าจะโดนล่างฉลับลงนั่นนะคุณนายอันนี้ของคุณไหมครับ ใช่ใช่ใช่เก็บไว้ก่อน อ่าปลด safe ยิงพร้อม เริ่มยิง อ่ะ นะครับสามสิบสี่สิบนัดเกินนะน่าจะเกิน ว่าไม่ยิงทะลุไหมครับ มันไม่ทะลุนะครับ ไม่มีรอยทะลุเลยนะครับแต่ว่าด้านล่างนะครับ
แตก
ก็ โอเคครับรอด เดี๋ยวเอาไปซักให้เดี๋ยวเอาไปซักคืนให้กู
คุณคุณรถคุณรถคุณรถครับคุณรถคุณรถอะไรครับคุณรถอะไรครับ
ก็ที่ก็มีที่ก็มี
เอ้ย เอากลับไปก่อนกองร้อยเหมือนเดิมครับ
เอาปรบมือกูแล้วเลยครับ เอาปรบมือกูอีกรอบครับ